เมื่อดังทำไมถึงอยากดังนี่ควางทางนี้ดูกล้องดีแต่เบาๆแลเด็กสาวเดินโชโชมนี่แหละ น้องเป็นสาวดูหน้าลาวหน้าลม หน้าจมหน้าจูบปีหน้าลูกคลำพวม เจ็บใหญ่ไล่พึ่งนะพี่ปราบน้อง เจ็บใหญ่ไล่พึ่งหน้าอกตึงตั้งตุงข้างหน้าเป็นพุงอีมุมเศร้าข้าวช่วม กางเกงขัดมันรัดแลเป็นพวมเนื้อเศร้าข้าวช่วมปีหน้านอนกลางวัน ตกตอนดึกน้องนึกไงดินดาว ยกขึ้นจากวาวแล้วมาตอนไข่คัน เด็กเศร้าก็จากวาวกันเหมือนกัน ดินจนดันมาเสี้ยวสั้นเต็มทน16 17น้องไม่แคดไม่เคยอยากดังอยากได้นะพูดไว้ไล่เอา ฉันชื่อเมรีเป็นผู้ดีลาวนน้องสาวคุณพลเป็นลูกคนสำคัญ สวัสดีครับพี่ขุน สวัสดีน้องเมรี หลังจากที่พ่อแม่ของเราทั้งสองได้หลับตาตายจากโลกนี้สู่ประโลกหน้า เราสองคนก็ได้ครอบครองมรดกตกทอด นะซึ่งเป็นของพ่อแม่เนี่ยไม่รู้จักหมดสิ้น เพราะว่าเรานะร่ำรวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะพี่ ก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ดำรงตำแหน่ง ขั้นนายพลอยู่ในเมืองศรีพิรมประเทศ และอายุของพี่ก็ปาเข้าไปเกือบจะ50แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีภรรยา และน้องสาวของพี่ ก็ยังไม่มีสามี นะเธออยู่ขอบใจมากที่เธออยู่ในโอวาทและคำสั่งสอนของพี่โดยไม่ได้ดื้อรั้นแต่ประการใด แต่โดยเฉพาะเวลานี้ พี่ได้เรียกน้องสาวพี่มาพบ อันนี้เพื่อจะได้เผยความในใจของพี่ที่มันอัดอั้นอยู่นานแล้ว นะวันนี้เราใครที่จะมาระบายกัน ให้น้องสาวของพี่ได้รู้ว่าเวลานี้พี่น่ะมันอัดอั้นตันใจด้วยเรื่องอะไร พี่กำลังมีความรักแล้วตอนนี้ เอ๊ะ นี่หมายความว่าพี่จะมีพี่สะใภ้น้องเหรอเนี่ย ใช่จ้ะ อยากจะรู้นะว่าผู้หญิงคนนั้นที่โชคดีนะคือใครเอ่ย ที่จะได้เป็นคุณนายของพี่ในอนาคต ผู้หญิงคนนั้นเธอคือดอกฟ้าอันสูงส่งไง องค์หญิงลีลาวดีราชธิดาสาวไงของกษัตริย์เหมวงศ์นั่น ตายตาย ดูเธอไม่สนใจพี่สักนิดเลยอ่ะ รู้ดีว่าเธอไม่สนใจพี่ แต่พี่สนใจเธอสักอย่าง นี่คงจะหลงรักเขาข้างเดียวแล้วละมั้ง อย่าลืมนะพี่นะความรักทำให้คนหัวเราะเมื่อรักนี้พบกับความสุขสมหวัง และบางทีความรักเนี่ยทำให้คนน้ำตาตกในเมื่อรักนี้พบกับความผิดพลาดพลั้งจริงไหมคะในปราบ รักเขาข้างเดียวนั่น โจ้จะก็หลับ หลัดเข้าข้างเดียวเนี่ยมันเหี่ยวแห้ง นั่นแหละหลัดเข้าข้างเดียวมันเหี่ยวแห้งไม่เห็นเนี่ยก็ว่า มันยืนตายนุ่นมานามมันตัวไม่ตื้นพี่ยืนตอนแน่เนี่ยตายกาหน้า ในปราบเคยมีความรักกับเขาบ้างไหมมีก็หลับ ในปราบเคยรักใครอ่ะยันน้อยๆครับเด็กป่านิดและโอ้โห เคยรักสาวป่านิดนั่นแหละ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็รักในปราบไหมไม่เลย นั่นแหละแล้วหลัดเข้าการเดียวก็ว่าป้อมนิโยไม่ล่อมูดไปหลัดดวน แล้วจริงไหมล่ะชินนั่นแหละ เราไม่ที่ทำเปลืออยู่ไม่ล่อยาแต่อยู่ล่อมันเปื่อนแต่มันอยู่ไม่ล่อมันก็ไม่เลยทำเปลือ อันนี้มันตอนอยู่ไปทำเวรทำกรรม จัดอยู่ช่วยได้น้องอัน อ้ามปลำปลำเลยแก้มแดงแปลบ นะคะ แต่ว่าไม่อู้อ้าว เพิ่งจะตามแกจ้อนจะโมงไม่เล่นคำเดียว ทำไมอ่ะบายอ้าว นึกหน่อยอดหน่อยใจคนเราเกิดเป็นผู้ชายที่หนึ่ง มันมีอวัยวะเหมือนเปือนตุดจิ้นตุดยานกลับเหมือนเปือนดันปีอาการจ้ามจิบจ้อนเหมือนเปือนแต่ผู้ยินไม่หลัดไม่จอบไม่ลั่นจะดีหนึ่งกับเรา ไม่ที่โยทำไรแล้วมันรถเมล์มาผมวิ่งตัดหลังไม่ชนปะที วิ่งตัดหลังแล้วจะชนได้ไงอ่ะปะโถ ไม่ที่โยทำไรนี่ กลับมานอนละตุ้มอยู่เลย แต่ไม่ปลื้มละคืนว่าชื่อผมควันเอาแล้วฝันว่าไงอ่ะควันว่าได้แต่งงานกับเธอ ฝันว่าได้แต่งงานกับสาวพาณิชย์คนนั้น ในควันว่าจัดร้อยกูขี้กูขี้หมดเลย ว่ากอดจูบกันเล่มได้ไอ้ในควันว่าผมมันอยู่ช่วยแรงผมไม่เลยต่ำปลื้อนี่ผมไอ้มันเก็บด้วยเม็ดแล้วผมนั้นแล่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 หยดขึ้นเดินเวียนเวียนเวียนแล้วผมแล่แล่แล่ แล่แล่แล้วผมไม่ลอยต่ำปลื้อผมมีที่ไปตายอยังนู่นไหนควันว่า กลดกันเล่มได้ พอตึงบทบาทก็ตอนนั้นแหละตอนที่ว่าข้าวแดงข้าวเข้มตอนนั้นหลุดจึกขึ้นตึงใจหายวับทำไมอ่ะดอกก็อยู่ไหนม่อนแหละโธ่
โอ้หยดขึ้นว่าเจ้าเช่นแหละไม่ไล่พ้นหนุนทันเป้เลยนะเจ้า หนังปลดแก่จ้อนจ่าโมนเลย ลาบตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ไม่เอาแล้วเหลือนผู้ยิ่งนี่เราก็ไม่หลัดเราเราลดหลัดเข้ากันเดียวเหรอคะ อันนี้ก็เป็นทำนองเหมือนอย่างพี่ขุนนี่แหละ
เอาละน้องเมรี
ค่ะ
เวลานี้พี่เห็นว่ากำลังจะมีช่องทางที่จะได้เธอมา เป็นของพี่อยู่แล้ว
จะมีช่องทางไหนคะ
องค์พระเจ้าเหมงกับพระนางสุมาลีท่านมีความพระประสงค์ต้องการอยากจะได้ดาบสายฟ้ากายสิทธิ์นะ ที่อยู่ภายในภูเขาวัฏฐานแสนไกลโน้นนำมาประดิษฐานสถานไว้ที่ในเมืองศรีพิรม ท่านได้ประกาศ ให้ประชาชนช่วยกันกระตือรือร้นสืบหา ใครมีความสามารถไปนำมาถวายท่านได้แล้วท่านจะแต่งงานกับองค์หญิงลีลาวดีไงล่ะ
ก็หมายความว่าพี่จะไปสืบดาบเล่มนี้หรือจะคุณพี่
ก็นั่นละสิ
พี่จะไปเมื่อไหร่ล่ะ
ไปเดี๋ยวนี้แล้วก็ตอนนี้เลยฮะ
ถ้าหากว่าน้องขอติดตามพี่ไปด้วยคนพี่จะรังเกียจไหมล่ะ
เรามีด้วยกันสองคนพี่น้องทำอะไรต้อง ปรึกษาหารือแล้วก็ร่วมมือกันเลยมันจะมีความสำเร็จ
กราบขอบคุณพี่ที่มีโอกาสรับใช้พี่อย่างใกล้ชิด
งั้นก็มีคำสั่งให้นายปราบเฝ้าบ้าน ดูแลผลประโยชน์ทางบ้านด้วย เพราะการไปในครั้งนี้เราไม่มีวันกำหนดกลับ
ค่ะ
แล้วพี่จะไปเตรียมสิ่งของสัมภาระคอยน้องอยู่ที่หน้าคฤหาสน์
รอน้องด้วยนะพี่ ในปราบจ้าก็หลับ ปราบรู้หรือเปล่าว่าคุณนายจะออกจากบ้านเนี่ยคุณนายต้องทำอะไรเป็นกิจวัตร ก็เม่นคุณนายจนแต่งตัว อันนั้นแต่งตัวแล้วเจิมช่วย ตาเป็นตาปาด ขี้หัว แล้วเจิมจง ส่งดาวานวลนวลที่ต่อมูลกันมันแก้มเป็นเป็น เวลาขอดันปิ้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 น เหรอคะ อันนี้ก้องคุณนายก้องคุณอย่างตั้งอย่างอื่นก็ทำปนั้นนะ ไม่ใช่เมียชาวบ้านเรานี่พี่เลย มันพอทำตายได้ลูกจากคนตรงนั้นนวลแบบแป๊บแหละ มันหลุดโปนไม้ล่มแหละ หนังติ้มเกลืองในครัวลูกหลากไปกินอยู่หนองนั่น ทำเปลดไล่ เมียเจ้าเมียนายเมียคนยันตานคนเขาพอเกิดลูกแป้งมาถึงหลับลงก็เย็บของอ้อๆเหมือนเดิมแล้วแหละ นู่นแหละถ้าเมียมองไว้นู่นไปทำที่คุณตีบดู รับมาตึงเหยียดไม่ก้าวดังกันเตือน แรกเมื่อไปลงยาบ้านนะ นั่นทำไม่พอดีทำไม่เป็น โอ้จากดันป้นป้นเลย เรานินทาคนอยู่แต่ดันป้นป้นอยู่ปะนั้นน้ำเจี้ยวจ้าวะ แล้วไปว่าเขาทำไมอ่ะไม่เรานึกตอนนี้ <laughs> ตื่นทำปนันกันนะทีหลังนะ เมียเราพี่เลยได้พอรู้ได้ลูกจักคนมันเยียวเยียวดังหาที่ปาเลยอ่ะ ไม่ไหวเลย เวลานั่งย่องลูกไก่ตัวลูกหลึงก้าวได้บ่ายบ้า ใช่ไม่ไหวแล้วและคนไม้ตานนี้จัดจนไม้ตานนี้จนจริงนะ ผมตายันตานได้รวยกับเพื่อนก็ เต้นตัวนะครับค่ะฉันอยากจะแต่งหน้าซะหน่อยแต่ไม่มีกระจกสองหน้าขี้เกียจเข้ามาในห้องอีกแล้วผมเป็นจกให้เอาไหม คุณจะเป็นกระจกให้ก็หลับ ก็เป็นได้ไงอ่ะผมนั้นแหละเลยต่อเดียว นั้นแหละว่าตึนตาแป้งหมากขึ้นไปตาลูดหมากขึ้นกับผมเอาออดแค่เลยถ้าไม่พอที่ก็เต็มเขาเลยว่าแบบนั้นนะ <laughs> ตามสบายนะ ครับ นั่น กราบนั้นอ๋อก็รอแล้วก็โทษ น้ำกูแกล้งไงหรอนี่ ให้เขาเห็นว่าเราขยันเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยไม่รู้กูกันเล่นปลายท้องแล้วกูหนังไอ้หลอตุดที่ให้กันคนยิ่งยิ่งอย่างกันไม่กี่ที่กัดทึมก็แหละ รู้ไหมป่องไปป่องมาไอ้แดงตอนตั้งกลมอยู่แหละ <laughs> แต่งเลยครับผมเป็นจอกให้ค่ะ ช่วยวิกับจอกนี่ทำไว้ยกกันสองสอง งัดนั่งยิ้มเอามึกจิ้มขึ้นแต้มไกว ยิ้มช่วยกันเล่นไรละพี่แลนควันไรไร วังไรดักเศร้ายิ้มแบบนี้วังไงเบาก็ยอม ยกลงชั้นในนี่น้องใส่ตาปับ ทั้งช่องพุ่มตาปุ่มมองล้อแม่นะแม่นะสักเท้าปุ่มมองล้อ สมัยทุกวันเขาแต่งกันและให้พ่อนิยมกันมากเรื่องตาปากแดงแดง แต่งเครื่องใจเขาแต่งง่ายดีๆสมัยนี้เขาแต่งดีทุกแห่งน้องนะเขาแต่งดีหลายแห่ง เพราะสังคมเขานิยมกันมากแรงตึงตกตึงแต่งทุกบางงานก็ไม่ดี ทุกบางงานก็ไม่ดี เด็กสาวทุกวันกับส่งกันชอบใจส่งกันแบบนี้เด็กสาวสาวชอบใจมันบอกหลังมาให้ใจใจแน่ เอ้ย มันกินข้าวได้แล้วกู ได้เล่นก้นบันนี้ บายฮอตบายใจ
ลงมาตีนดีที่ตอนนี้ที่ปรึกษานี่แหละ จากพาราสีบิรมสองพี่น้องก็สมหวัง จากข้ามาอยู่ข้าวของบรุงพรังจะตั้งคนอยากดัง ออกจากเล่าเรื่องนั่งตามนิยาย ตามนิยาย ที่นี่สถานที่ภูเขาอาถรรพ์ ภูเขาลูกนี้เลยครับที่มีดาบสายฟ้าสิงสถิตอยู่ภายใน ผู้หญิงคนนี้เธอมีหน้าที่เฝ้าดาบ แต่เธอไม่ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญเหมือนอย่างเราท่าน ผู้หญิงคนนี้เธอมีชาติเธอมีกรรมมาแต่ชาติปางก่อน เธอสร้างความชั่วเอาไว้ เหมือนคำพระท่านว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผลกรรมเลยตอบสนองเธอในทางที่ไม่ดี เป็นเพราะว่าเธอสร้างความชั่วไว้ เธอมีหน้าที่เฝ้าดาบสายฟ้า เธอเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์ร้อนแรงในเรื่องความรัก ไม่ว่าผู้ชายคนหนึ่งคนใดมาพบเธอแล้วจะขอดาบจากเธอเธอบอกว่าเธอจะให้ แต่ขอให้เขาเหล่านั้นมาเป็นสามีเธอมาร่วมรสสวัสดิ์กับเธอ ใครไม่ยอมเป็นสามีเธอเธอมัดแล้วก็ย่างไฟกินเป็นอาหาร แต่ในเมื่อใครผู้หนึ่งคนใดเข้าไปเป็นผัวเธอก็เช่นกัน ผู้ชายคนนั้นก็ไม่มีทางที่จะออกมาจากภูเขาลูกนี้ได้ แล้วใครล่ะครับที่จะเป็นผู้มีความสามารถเอาดาบสายฟ้าออกมาจากภูเขานี้ และผู้หญิงคนนี้ เมื่อชาติก่อนนี้เธอเป็นใครทำไมมาชาตินี้เธอต้องใช้หนี้กรรมเธอสร้างความชั่วอะไรไว้ พี่น้องอยากรู้อยากทราบก็ติดตามฟังต่อไปครับ อ๋อนางพี่ดิบตัวนี้มีกามกลา นางปีดิบตัวนี้นะมีกามกล้าเธอเกิดตนากำมารา น้องนางอยากอยู่ยิ้มยิ้ม บ่าวเจ้าชูคนไหนนี่ใครอยากชิมอยากลองลิ้มรสสวัสด นี่กับปีศาจน้องนาง นางพี่สาวหรือขาวตากูสู้กาใจชูมาเคียงกาย และเธอก็ มองมา นั่งเกลียวข้าอยู่หน้าปลำนี่ปลำครวนกลางจะก็กล่าวอ้างถึงสุริยา โอจะยกถึงองค์พระกุมาร โอยกถึงองค์พระกุมาร องค์ชายสุริยาพร้อมด้วย นายทหาร ที่ติดตามพระองค์มาในครั้งนี้ ในเนยในนุ้ยในเท่ง ที่พยายามบุกป่าฝ่าดง อดมื้อกินมื้อ เพื่อต้องการจะสืบหาดาบสายฟ้ากายสิทธิ์ แต่ผลปรากฏว่า มืดไปแปดทิศ ไม่พบไม่รู้ไม่เห็นว่าภูเขานั้นอยู่ที่ไหน เป็นเวลา7 เดือนกว่าแล้วที่ อุตส่าห์พยายามติดตามกันมา วันนี้ตอนเที่ยงวันมานั่งอยู่ใต้ร่มไม้ แล้วก็จะไปที่ไหนไปพบดาบไปพบภูเขาหรือเปล่าก็โปรดติดตามดูต่อไปครับ อ๋อนาต้องสร้างสุริยาหรือพระกุมาร น่าสงสารสุริยานี่พระกุมารได้ทำการเดินทาง เวลานี้ยังอ้อย ออกจากเมืองศรีพิรมนี่จะงมงายพร้อมพี่ชายบุกเข้าป่า แม่น้ามาอภัย เพื่อต้องการสืบดาบกายสิทธิ์แต่ไม่แจ้งจิต ว่าธรรมาท่านนี่นั่นอยู่ไหน นึกถึงพ่อนึกถึงแม่นี่ท้อแต่ใจนึกหน้าใหญ่ลีลาวดี และน้องพี่คงจะคอย เพราะจากเธอมานี่เป็นเวลาหรือ7 เดือนแล้ว
ถูกแล้วแหละครับ7 เดือนเรื่อยแหละเจ้าเดินกันตีนเยียนตึงชนมาแล้ว จิตตึงลูกเต้าหน้าอ่อนแต่บ้านแต่ไม่รู้อยู่กันปั่นหรือป่านนี้
คิดอะไรหน้าเนอะมันจนนี่ตายโอ่ง จนนี่จนเก่งๆหน่อยนะจนไม่ตัง
ก็แม่นนะอย่างตังไม่จนใจ
จนหนาเพื่อนกู กินข้าวกับด่านเชียงไม่ใช่น้อยๆกว่าป้า
มันมึงกินข้าวดันเชียงไม่เท่าได้อย่างแบบกูทำปลาซากเบื่อแม่งว่ามึง แม่งได้สักตัวตีกันตัวนวล
ใช่อะ
ตีเอ็กเล็ดมอกอะ แม่อุ้ยแม่ปอดเจ็ดแล้วแผลเนื้อเหลือ ไม่รู้กินก็ไปเพื่อ
นั่นไม่ทำได้กูเห็นแม่มึงหนังทิมน้ำพริกกับลูนอนั่นน่ะกูชอบ พอทิมสักเลยก็ไม่ติดแขวกใช่ไรแขวกใช่มาบอกไม่พ่อยเขากูเห็น
ใครอ่ะ
แม่มึงปะเนี่ย นั่นแหละทีนี้ข้างลุงนุนมกลูกเกลือยาวก็น้อยหนึ่งผอมมือน มกวนวนดีตำสายจุ่มแม่มึงไม่จุ่มเว้นหยิกจมรอบรอบเรือนรอบรอบเรือน ได้จุ่มที่นี่
จุ่มตอนไหน
ต้องแต่แม่มึงโกงโกงเราใต้น้ำมันอ้าว
เสียงเล่นไม่สู้ป้าเลยเทียน พอแกทำให้ประจืดประจือว่านั่นแกให้คุณแกจริง
นี่พอกันทีอ่ะทุกครั้งที่มาพบหน้ากันแล้วต้องมีเรื่องด่าพ่อล้อแม่เล่นกันนะ วันไหนอารมณ์ดีมันก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าวันไหนอารมณ์เราไม่ดีนะบางทีอาจจะถึงกับชกต่อยกันก็ได้ เพราะนั้นเลิกกันทีเรื่องด่าพ่อล้อแม่เล่นกันเนี่ย
แกตายอย่างคนดังละ ถ้าแม่งได้อย่างชัวพอได้ทำน้ำชุบ พูดถึงน้ำชุบแมงดาในจานร้อย นอลงเนียงทามันเลย น้ำชุบแมงดาละมาจีเคยปลาละมาทอดน้ำชุบ ข้าวมีละเท่าไรก็เกลี้ยงถ้าได้ลูกเนียงเอามาจุ่มน้ำชุบ หุงข้าวสักหม้อใหญ่ๆไม่ต้องคอยใครและสุกปั๊บกินปุ๊บ นึกถึงแกงวัวขัวไก่ผัดเผ็ดปลาไหลปลาเครื่องในต้มซุป บ้านฉันและไม่มีสักอย่างมีแต่ปลาย่างเอามาทอดน้ำชุบ น้ำชุบถ้าจางให้ดีต้องขวานดีปีมาเคี้ยวดังกรุบกรุบ ใจได้ ถึงแม้นไม่มีแมงดา ถึงแม้นและไม่มีแมงดาเราใส่เคยปลาแล้วมาทอดน้ำชุบ ถ้าได้จุ่มลีบเนื้ออ่อนกินกับข้าวร้อนๆดีกว่าเพื่อนลักทุบ วันนั้นเหนื่อยไปกินงาน วันนั้นละผมไปกินงานก็ยกมาเต็มจานแต่ไม่มีน้ำชุบ มีแต่แกงไก่หัวมันอีกเนื้อสระมันและผมฉันในจนคุก ยกเหนียวมาตั้งชามใหญ่ เอาเหนียวแล้วมาตั้งชามใหญ่ผมกวาดเข้าไปก็ทุ่มพุงเลยไม่ยุบ เมื่อวานละผมไปตลาดเหนื่อยท้องแทบขาดแต่ทำท่าจะยุบ เห็นเขาผัดหมูชูชีมีแกงกะหรี่แล้วก็มีต้มซุป ยื่นมือแล้วไปรักเนื้อย่างยื่นมือแล้วไปลักเนื้อย่างเจ้าหลานตีผางเจ้าร้านตีผางลงมานอนชักตุบตุบ พอ น่ากลัวเข้าในเมืองไปลักเนื้อย่างคนนะ
ไปใครอ่ะ
ไปเที่ยว นกอีตายเที่ยวมังกร อันนี้ไปเป็นแมงดา
ชวดอะไรร้อยแมงดา
ตรวจสอง แต่เดินปวดว่าแม็ดเริ่มแต่ว่าอิดเลย
แต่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  แต่ ตั้งแต่หัวอิดไปจนติดท่าวัง กะรีมีจังล้วนดังๆไม่น้อย เด็กๆแก่ๆแม่ตั้งตาคอยปากเขียวเหมือนหอยมันนั่งคอยผู้ชายสะพานราเมศมีเขตใต้เนื้อกะรีเลือกเฟือตั้งแต่เนื้อจดใต้ วันเสาร์วันอาทิตย์แควนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายมาขายหน้าธานี ที่หน้าธานี ที่พี่นั่งเฝ้า กะรีแก่เท้าหน้าขาวผิวผ่อง ปัดหน้าถ้าอกสีเต็งมานั่งเป็นเครื่องแช่งอยู่ข้างริมคลอง รอยยิ้มมันกับรอยตดทำมาผมหยุดรถพอเธอตดผมก็มองนมเล็กนมใหญ่นั่งกันเป็นตับ เธอลุกขึ้นรับ ด้วยรอยยิ้มย่อง ชาติเจ้าชู้ประตูยักษ์ ผมขยับไอ้บักเพื่อจะชักงอกมาลอง เลยแกล้งถามตามธรรมดาว่าเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไรแล้วน้อง เพลินคุยอยู่กับกะรีเหลือเป็นพองดีและแมงดาคุมซอง ไม่พูดจาไว้ท่าอมภูมิในมือพ่อหนุ่ม นั่นกลุ่มลูกซองกะรีแถวนี้ไม่คงจะมีเจ้าของลาก่อนนะน้องกะรีน้องใน ตั้งแต่วันนั้น ผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้ากะรีคนไหน เพราะเบื่อรอยยิ้มรักษาหัวใจเพราะโรคหนองในมันติดไปที่ปลายดอยดาลีลาเฮลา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  อย่าทำนมหก นึกขึ้นมาเพื่อนะ
ไม่กูเห็นชูร้องเป็นกูก็ร้องได้แต่กูไม่โอเวอร์
นี่อย่าว่าเพลงในเมืองไทยเพลงนอกก็กูร้องเป็น ไอ้ไร
อามาบีดีกูเท่าเด้
พอตะ อยากนกจนลืมตัวแล้วกูเลยมูนี่ตายโอ้ นี่ตอนนี้ตอนเที่ยงวันพวกเรามานั่งสนุกกันหัวเราะต่ออายุกันนะคนเราหัวเราะครั้งหนึ่งก็บอกว่าอายุยืนไปได้7 วัน
ครับ นี่ถ้าสมมติเราหัววันหนึ่ง20 พ้นไม่รู้เท่าใดมันก็หัวไอ้จักอยู่ตรงนั้นนะ
ใช่
ยามตายหาย ก็ใช้เวลาตายมันกินข้าวไม่ได้
อ๋อแม่นละ <laughs> เจ้ากำเจ้าวัมเดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่น หนูนุ้ยมีอะไรดีๆเขาบ้างคนน่ะ เหนื่อยกระเท่งเขาร้องเพลงแล้ว
ผมเล่นนั่งเล่นได้ได้มั้ง
เออ นั่นแหละที่ไหนน้อง
เอาเลยไหนนั่ง จะเล่นเรื่องกูเล่เร็ววัน เวลาล็อกบอกกันกูได้โอ้ย